สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พบกับช่วงดวงประจำเดือนมกราคมค่ะ ราศีที่พี่หมอจะมาพูดวันนี้คือชาวราศีเมษนั่นเอง สามารถดูได้ทั้งแบบไทย สากล และลัคนาเลยนะ เอาที่ตรงกับพลังงานของเราเป็นหลักนะคะ ถ้ามันไม่ตรงอาจจะต้องขยับไปดูราศีข้างๆกันนะ อาจจะไปตรงกับตรงนั้นก็ได้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ guideline ให้นะ ไหนดูซิ ในเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีเมษได้ไพ่เด็กไม้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เด็กไม้เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การมี passion มีกำลังใจ เป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีเมษจะรู้สึกมีไฟ อาจจะมีไฟด้วยความมีไฟในตัวเองจริงๆ หรือมีไฟเพราะมันเป็นภาคบังคับที่ต้องทำ แต่รวมๆมันจะทำให้เราก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยได้ไพ่หลักประจำเดือนนี้เป็นไพ่เด็กไม้ ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนมกราได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะ ไพ่ขยายประจำเดือนนี้ค่ะ ได้ไพ่5เหรียญ ได้ไพ่ The Lover และได้ไพ่2เหรียญ พี่หมอรู้สึกว่า ในเดือนนี้ภาพรวมของเราอะ <laughs> มันไม่น่าจะมีไฟ เพราะเรามีไฟในตัวเองที่จะทำสิ่งนั้น แต่มันน่าจะเป็นภาคบังคับมากกว่าค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้ เราจะลำบาก ถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้ ความชิบหายจะมาเยือนแน่นอน ดังนั้นถามว่าดีไหม เดือนนี้ก็ดีค่ะ มันอาจจะเป็นการพัฒนาการทำอะไรสักอย่าง แต่มันอาจจะเหมือนเป็นภาพบังคับที่ไม่ได้เต็มใจทำแค่นั้นเอง แต่สุดท้ายมันจะทำให้ชาวราศีเมษเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ต่อไปครับ ดูเรื่องการงานการเรียนกันดีกว่า การงานการเรียน The Lover มาอีกแล้วอ่ะ ดูดิ ได้ The Lover อีกแล้ว ได้ไพ่คิงถ้วย และได้ไพ่7เหรียญ ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ การงานจงระวังนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีความเสี่ยงที่จะมีเรื่องปัญหาชู้สาวในที่ทำงาน บอกเลยว่าเดือนนี้เฉาแน่นอนค่ะ ระวังไว้ให้ดีนะ พี่หมอเตือนแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะคะ ไม่ได้มีเรื่องนี้เลย ในเดือนนี้ พี่หมอมองว่าเราจะมีความรู้สึกว่า <laughs> อยากที่จะลองท้าทายระบบดู ท้าทายระบบยังไงอะยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะมีงานเสริม 1 2 3 4 อย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเราเอางานเสริมมาทำในที่ทำงานด้วย และเราก็ต้องแอบทำ เพราะกลัวเจ้านายจับได้ แล้วจะมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆพี่หมอก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าแบบในมุมมองเจ้านายเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้เนาะ นอกจากเรื่องนี้ พี่หมอว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของทางเลือกค่ะ อาจจะมีเกณฑ์สำหรับบางที่นะคะ ในเหตุการณ์ที่ร้ายที่สุดร้ายแรงที่สุดได้เลยนะ คือบริษัทอาจจะมีการเลิกจ้างเกิดขึ้น และเขาให้เราเลือกว่าจะรับซองหรือจะยังไงต่อ อันนี้คือทางที่ร้ายแรงที่สุดเลยนะคะ ของชาวราศีเมษในเดือนนี้เลยนะ การงานในเดือนนี้มันเป็นเรื่องของทางเลือกอะเป็นเรื่องของสิ่งภายนอกที่เข้ามามีอิทธิพล ดังนั้น ชาวราศีเมษจะมีความ รู้สึกใส่ใจเรื่องรอบตัวเป็นพิเศษ เหมือนกับกลัวว่า สิ่งที่ฉันทำจะมีคนจับจ้องแล้วจะมีคนนินทาลับหลังไหม มันจะโอเคหรือเปล่า เดือนนี้เราจะแคร์สายตาสังคมข้างนอกเป็นพิเศษค่ะ แต่ยังไงพี่หมออยากให้เรารักตัวเอง แคร์ตัวเองเป็นอย่างแรกนะ สังคมภายนอกอะเอาไว้รองๆก็ได้ ส่วนน้องๆหนูๆในวัยเรียนค่ะ เดือนนี้ให้ระวัง มีเกณฑ์เอาปัญหาความรักเข้ามายุ่ง บางคนเนี่ยอาจจะมีการแอบคบกับอาจารย์หรือเปล่า ไพ่ขึ้นน่ากลัวมากนะ ถ้าใครที่มาดูและเหมือนแอบคบกับอาจารย์อยู่ ระวังนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ความแตก ระวังให้ดีนะ แต่ถ้าไม่ใช่ พี่หมอมองว่าเดือนนี้เราจะเครียด บางคนเครียดเพราะไม่รู้ว่าจะเรียนต่อแผนไหน จะไปต่อคณะอะไร เรามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ค่อยได้ หรือ ต้องบอกว่าถ้ามีงานกลุ่ม ใครที่มีงานกลุ่มนะคะ และมีชาวราศีเมษเป็นหัวหน้างานกลุ่ม อาจจะต้องทำใจนิดนึงค่ะ เพราะชาวราศีเมษอาจจะไม่สามารถเป็นผู้นำที่เด็ดขาดได้ในเดือนนี้ ทั้งๆที่เขาเป็นชาวธาตุไฟที่แสนจะเด็ดขาด แต่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะ ดังนั้นจงเข้าใจเพื่อนด้วย แล้วก็อย่าไปกดดันเพื่อนชาวราศีเมษนะ ต่อไปค่ะ เรื่องงานใหม่ ใครที่ยื่นงานใหม่ มีเกณฑ์ได้ไหมคะ ได้ไพ่เด็กเหรียญ ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่5ไม้ ในเรื่องงานใหม่นะคะ ใครที่ยื่นเกี่ยวกับทำงานโรงงาน ทำงานเกี่ยวกับร้านค้า แบบร้านขายของ ทำงานเกี่ยวกับบริษัทขนาดเล็ก หรือว่า หรือว่าที่มันเป็นสังคมขนาดเล็กอะค่ะ แบบว่าบริษัทครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเอาจริงๆมันมีเกณฑ์ได้ แต่ว่าปัญหาคือ เราไปทำอะเราอาจจะรู้สึกไม่คลิกกับสังคมนั้นนะ แต่พี่หมอก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้อง reject งานนะ คืออยากให้ไปลองก่อน ดวงมันดวงโดยรวมบางทีเราไปทำงานอะเราอาจจะคลิกกับสังคมนั้นก็ได้นะคะ คนที่ไม่คลิกอาจจะไม่ใช่เราก็ได้นะ ถ้ามีโอกาสมีงานใหม่เข้ามาก็คว้าไว้ได้ค่ะ เพราะจริงๆงานมันเงินดีพอสมควรเลยนะ แต่แค่แบบเรื่องสังคมมันอาจจะต้องอยู่ในช่วงปรับตัวอะไรแบบนี้ ต่อไปครับ เรื่องการเงิน การเงิน โอ้ <laughs> การเงินนะคะ ได้ไพ่7ไม้ ได้ไพ่9ดาบ และได้ไพ่เดอะฟูล เดือนนี้ใช้เงินโหดหลายมากเลยนะ ใช้เงินไปกับการกินเที่ยวดื่มค่อนข้างเยอะค่ะ ใช้เงินแบบตามใจตัวเองมาก ระวังให้ดีหน่อยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ไปช็อตปลายเดือนนะ หรือถ้าชาวราศีเมษจะเถียงว่า หนูไม่ได้ใช้เงินเยอะเลยค่ะพี่หมอ งั้นจงระวังค่ะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาทำให้เราเสียทรัพย์ อาจจะเป็นเพื่อนตัวดีนี่แหละชวนไปเที่ยว หรือเป็นใครก็ไม่รู้ที่มาเสนอขายของหรือชวนลงทุนหรือโฆษณาบางอย่างแล้วเราดันเชื่อ มีเกณฑ์เสียทรัพย์ได้นะคะ ไปดูเรื่องโชคลาภกัน อุ้ย น่าสนใจมาก โชคลาภค่ะ ได้ไพ่6ดาบ ได้ไพ่ Lover แล้วก็ได้ไพ่ เด็กไม้ โชคลาภนะคะ ต้องบอกว่า เป็นโชคสิเนหาดีกว่า คือมันไม่เหมือนโชคจากการเสี่ยงโชคอ่ะ มันเป็นโชคเหมือนกับ มีคนมาเปย์ด้วยความเอ็นดูด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ย เช่นแบบบางคนอาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความแบบมี FC ส่งของขวัญส่งนั่นนี่นู่นมาให้ อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆไพ่ขึ้นว่าไปขอได้นะคะ ไปขอพรกับเทพหรือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็ก ที่เป็นเด็กนะ มีเกณฑ์ที่ท่านจะให้โชคค่ะ ไปขอได้ค่ะ แต่ถึงขอหรือบนถ้าได้แล้วก็กลับไปแก้กลับไปไหว้ท่านด้วยนะคะ ต่อไปครับ ความรัก ความรักคนโสดชาวราศีเมษเป็นยังไงกันบ้างคะ ชาวราศีเมษทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่ควีนเหรียญ ไม่ ได้ไพ่ควีนดาบ และได้ไพ่10ไม้ ความรักนะพี่หมอรู้สึกว่าคนโสดเดือนนี้เป็นเดือนที่เราค่อนข้างบ้างานและค่อนข้างเครียดไม่ว่าจะเครียดเรื่องงานหรือเครียดเรื่องเงินหรือเครียดเรื่องส่วนตัวมันส่งผลให้ออร่าของเราไล่แขกนะคะเดือนนี้มันก็มีคนแอบมองแอบชอบแหละแต่เขาไม่กล้าเข้ามาค่ะเพราะว่าออร่าเราไล่แขกมากเหมือนคนที่พร้อมจะกัดหัวคนที่เข้ามาจีบได้ตลอดเวลาดังนั้นถ้าอยากให้มีคนมาจีบจงทำตัวเองให้ซอฟต์ลงนะคะอย่าแบบฉันเป็นคน fierce ก็ฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันออร่าไล่แขกอะไรเงี้ยไม่เอาค่ะไม่น่าจะ work นะถ้าเราแบบรู้สึกอยากจะมีใครเข้าหาเนาะ แต่เราก็ขอดูหน่อยว่าคนที่แบบแอบชอบแอบส่องเราตอนนี้เป็นใครเฮ้ยเป็นคนใกล้ตัวว่ะ เป็นคนใกล้ตัวเรานี่แหละไม่ใกล้ไม่ไกลเลยเป็นคนที่แบบอยู่ในแวดวงสังคมหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีค่ะ เขาแอบมองแอบชอบแอบสืบจากทางเพื่อนอยู่นะว่าแบบเราเป็นคนยังไงเราโสดไหมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเพื่อดึงดูดให้เขาเข้ามาหาเราไวๆจงอย่าทำตัวเป็นออร่าไล่แขกนะคะในเดือนนี้ อ๋อถ้าถามว่าคนคนนี้จริงใจไหมพี่หมอรู้สึกว่าในตอนนี้เขาจริงใจนะเขาเข้ามาด้วยเจตนาที่ดีก็คือชอบจริงๆแหละอยากจะจีบอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะคุยได้อยู่นะ ต่อไปค่ะความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนเฮ้ยเดือนนี้น่าสนใจเนี่ยความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนค่ะได้ควีนถ้วยได้ The <laughs> Hierophant ทำไมพี่หมอช็อตล่ะเนี่ยได้ไพ่ The Sun ความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนค่ะเดือนนี้มีโอกาสคบกันค่อนข้างเยอะแต่มันเป็นการคบกันอยู่ใน2ข้อนะคะ1เรานี่แหละเป็นคนขอคบเองขืนรอเขาขอชาตินี้คงไม่ได้คบขอเองเลยแล้วกัน กับ2เราไปน้อยใจเขาไปแบบดราม่าเขาก็เลยแบบไม่มีทางเลือกที่แบบต้องขอคบนะอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยแบบ คือด้วยเราก็มีความคาดหวังเราอยากให้เขาขอคบเราจากใจจริง ถามว่า มันจะไม่มีทางเลยเหรอพี่หมอที่เขาจะขอคบเอง มันมีอยู่นะมันมีอยู่แต่ว่าทางนี้พี่ว่ามันพี่หมอว่ามันเสี่ยงไปอ่ะ ดังนั้นก็รู้สึกว่า ถ้าเราอยากคบก็ขอคบค่ะมันไม่เป็นไรหรอกใครขอก่อนขอหลังก็ไม่ค่อยสำคัญสำคัญที่ว่าเราคบกันหรือเปล่านี่คำคมแล้วหนึ่ง มาดูว่าเขาคิดยังไงกับเราเนาะ <laughs> ตายละ โอเค นี่ค่ะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับเรา เขาก็เข้าใจแหละว่าเราอยากคบอ่ะเขารับรู้ถึงความคาดหวังที่ส่งมาทางแววตาหรือการคุยกันได้ค่ะ เขาก็อยากคบกับเรานะไพ่สี่ไม้ขึ้น แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่พร้อม เขายังรู้สึกว่า ขอดูดูไปก่อนอีกสักหน่อยได้ไหม อีกสักระยะหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ส่วนฝั่งเราดูดิ เครียด เครียดมาก เมื่อไหร่จะคบกัน เมื่อไหร่จะขอฉันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงค่ะ ในเดือนนี้ที่เราจะโยนความคาดหวังใส่เขาและเขาก็อาจจะยอมตกลงก็ได้นะโดยส่วนใหญ่พี่หมอรู้สึกว่าเขาจะตกลง แต่ว่านี่มันดวงโดยรวมนะคะ แต่ละคนก็มี detail ในความสัมพันธ์ที่ต่างกันออกไปอีกนะ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอแหละ แบบเราจะได้รู้ว่าควรพูดหรือไม่ควรพูดดีอะไรอย่างเงี้ย สรุปความสัมพันธ์นะคะ <laughs> โอเค คือพี่หมอรู้สึกว่าต่อพี่หมอบอกว่าอย่าไปโยนความคาดหวังให้เขา สุดท้ายเราก็จะโยนอยู่ดีค่ะ คนมันก็อดไม่ได้อะเนาะ ก็มีเกณฑ์จะโยนค่ะ ซึ่งเขาก็อาจจะไม่โอเคลึกๆแหละ แต่ภายนอกเขาก็จะโอเคค่ะ เพราะว่าเขาก็ยังอยากไปต่อกับเรา เขาก็ยังอยากรักษาสถานะนี้ไว้ ความสัมพันธ์นี้ไว้นะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ คนมีคู่ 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 คนมีคู่ค่ะ ได้ไพ่ Empress ได้ไพ่ สองเหรียญ และได้ไพ่ราชินีไม้ คนมีคู่นี้ เอาจริงๆ พี่หมอว่าเดือนนี้ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ปัญหาคือต่างฝ่ายต่างบ้างาน แล้วมันไม่มีเวลาให้กันแค่นั้นเอง ดังนั้นหาเวลาไปเที่ยวนะคะ หาเวลาไปเติมความรักบ้างนะ ไหนดูความรู้สึกเขากับเราหน่อยเซ ความรู้สึกเขากับเรา เอาจริงๆเนี่ย พี่หมอมีความรู้สึกว่าฝ่ายที่บ้างานน่าจะเป็นเรา เพราะว่าเขาดูงอนเราค่อนข้างเยอะ แต่เขาเป็นคนที่งอนแล้วไม่แสดงออก งอนแล้วไม่พูด เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากทะเลาะ ดังนั้นนะคะ หาเวลาไปง้อ ชวนแฟนไปเที่ยวบ้างนะคะ ชาวราศีเมษ ส่วนชาวราศีเมษค่ะ ด้วยความว่าแบบเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันยังดีอ่ะ ดังนั้นเราก็เลยอาจจะไม่ได้โฟกัสว่าแบบ ไม่ได้ใส่ใจเหมือนตอนแรกๆ ไม่ได้หวานเหมือนตอนแรกๆนะคะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังดีอยู่แหละ อะไรแบบเนี้ย แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เขามีเกณฑ์จะน้อยใจ ก็ไปง้อกันบ้างนะคะ พากันไปเที่ยวไปเดทกันบ้าง ไหนดูบทสรุปสิ เห็นไหมบทสรุปเนี่ย เขาคิดมากจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าง้อกันเมื่อไหร่นะคะ พากันไปเที่ยวไปเติมความหวานนะ ความสัมพันธ์นี้ดีแน่นอนค่ะ บางคนมีเกณฑ์มีลูกมีบุตรด้วยนะคะ ถ้าวางแผนจะมี พี่หมอก็ยินดีล่วงหน้าไว้ด้วยนะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมของชาวราศีเมษ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะคะ มันจะเป็นการให้กำลังใจหรือเป็นคำแนะนำก็ได้ ได้ไพ่สร้างสรรค์นะคะ ชีวิตของเธอเป็นเหมือนผืนผ้าใบ จิตใจเป็นเหมือนกับพู่กัน ความคิดเป็นดังสีสันที่เธอปาดป้าย แต่งแต้มให้แต่ละวันมีแต่ความงดงาม เธออยู่ในโลกใบเก่าด้วยความรู้สึกว่าทุกวันนั้นใหม่เสมอ วันนี้ฉันจะจบสิ้นความเบื่อหน่ายในชีวิต ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของฉันเอง เพราะความรู้สึกใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรภายนอก แต่เป็นไปด้วยความคิดและความรู้สึกในจิตใจของเราเอง พี่หมอว่ามันคือการให้กำลังใจนะ มันน่าจะเป็นให้กำลังใจ เพราะว่า ชาวราศีเมษเนี่ยจะมีความแบบเจออะไรค่อนข้างหลากหลาย แล้วแต่ละเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะพีคนะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นว่าชีวิตคนเรามันก็เป็นสีสันแบบนี้แหละ มันก็แต่งแต้มไปด้วยสีที่หลากหลาย ทั้งสีที่สวยงาม และสีที่ไม่ได้สวยงาม ดังนั้นนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกแย่ ก็จงปรับเปลี่ยนวิธีคิด บางทีสีที่แย่ๆ สีที่ไม่สวย อาจจะเป็นสีที่สวยมากก็ได้นะ เอาละครับ ก่อนจากกัน พี่หมอต้องเปิดไพ่อาหารนำโชคให้ ชาวราศีเมษ จะกินอะไรดีนะ อุ๊ย เอาจริงๆมัน healthy มากเลยนะเนี่ย เปิดมาสี่ราศี ราศีเมษนี่ healthy สุดแล้ว ได้บรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีสีเขียว ได้สลัด สลัดอะ clean มากนะ แล้วก็ได้ซูชิค่ะ พวกซูชิโรก็ได้นะ หรือซูชิหน้าข้าวปั้นต่างๆนะคะ โอ้อาหาร clean มากอะ ว้าว โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงภาพรวมเดือนมกราคมของชาวราศีเมษ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจพี่หมอด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย